สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้มันก็มีแพ็ควนกลับมาใหม่นะ ก็คือแพ็ค The Beast Gate รู้นั่นเองนะครับ โอ้โหเหมือนเท่เอาง่ายๆ <laughs> นะ ผมก็ไม่ได้จะมาเปิดให้ดูนะ เพราะว่าผมมีแล้ว นี่ ผมมี David Villa ร่างนี้ก็จะมาลั่นให้ดูนั่นเองนะ จะมารีวิว David Villa ให้ดู เพราะว่ารอบก่อนก็ไม่ได้รีวิวนะ โอเคป่ะ จะมาลั่นให้ดู มามาดูข้างในก่อนมาเปิดแนวทางการอัพให้ดูก่อนนะ David Villa นี่ ผมก็เชื่อประมาณนี้นะ เน้นแบบสายบิดเลยครับ David Villa นะ โอเคหรือเปล่าปาไปดูรายละเอียดนักเตะหน่อย David Villa สูง ร้อยเจ็ดสิบสี่ อายุ สามสิบ นะครับ ถนัดเท้าขวานะ แต่ประเด็นนะมันสองเท้านี่ตัวนี้นะมันสุดอยู่ นี่ผมลงเล่นไป สี่สิบสาม ยิง สามสิบสอง อ่ะ แล้วก็แอสซิสต์สิบนะครับ โอ้โหนิดหน่อยเนาะร่างบาร์เซโลนาปี สองพันสิบ อ่ะง่ายสไตล์ก็จะเป็น goal poacher อ่ะลั่นๆอ่ะตัวนี้เนี่ยลั่นสุดในแพ็คละ นี่มาดูที่ค่าพลังกันบ้าง สูตรผมก็จะตันอยู่ที่ ร้อยสี่ นะ ดูค่าพลังเกมรุกดิ เก้าสิบเจ็ด อันเนอร์ลั่นไปหน่อยหรือเปล่า ball control เก้าสิบ dribbling เก้าสิบเอ็ด tight possession แปดสิบห้า ก็โอเคเลยนะ ส่งสั้น เจ็ดสิบสี่ ได้เลยนะเว้ย ดูดิจบสกอร์ เก้าสิบห้า ลูกโค้ง เก้าสิบอ่ะเอาง่ายลั่นแน่นอนนะเว้ยตัวนี้เนี่ย ใครอยากลองก็ไปเปิดตามกันได้นะ speed ก็ เก้าสิบเอ็ด speed ต้น เก้าสิบสี่ kicking power เก้าสิบสามอ่ะตัวบิดเลยนะเว้ย ความแข็ง เจ็ดสิบเอ็ดอ่ะใช้ได้กระโดดมันน้อยนะ มันเอาไว้บิดอ่ะตัวเนี้ย balance แปดสิบแปดอ่ะของจริงอ่ะเนี่ยประเด็นเนี่ยจุดเด่นเนี่ยถนัดสองเท้าเอาง่ายบิดสองเท้าอ่ะตัวนี้เนี่ยลั่นๆอ่ะ boost ผมก็จะ boost shooting นะ ไป boost striker ก็ได้เอาง่ายๆนะตัวนี้ มาก็มาดูที่ skill กันต่อ skill ก็จะมี double touch chop turn cut behind sole control ดีจัดๆเลยด้วย heading long range curler the biscuit root เนี่ย โอ้โห chip shot control long range shooting and the first time shot นะ ถ้าเกิดจะใส่ผมก็จะแนะนำประมาณนี้ แต่ผมก็ยังไม่ใส่สัก skill เลยนะ โอเคเปล่าประมาณนี้ David Villa เนี่ยป้าก็เดี๋ยวผมจะเอา David Villa เนี่ยไปลั่นใน rank ให้ดูนะครับ ก็แบบลั่นกันปุยและลุยกันไปให้ดูเลยอ่ะเนาะแล้วผมสัญญาว่าจะแบบบิสเกตลูดให้ดูทั้งเกมนะ บิด curler ทั้งเกมเอาง่ายๆนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ไฟล์เฟน fererfy ด้วยปะเดี๋ยวไปหาห้องกันเลยดีกว่า let's go
A few moments later.
ตอนนี้ก็เชียร์ห้องรับดิสกาเดอะซาวินโชไฟล์เฟนเดอะ fererfy อ่ะเนาะขอเจอตึงๆได้เปล่าแบบขอทีขอทีได้เปล่าอ่ะแบบลั่นกันปุยและลุยกันไปอ่ะโอ้โหอันดับ เก้าพันเจ็ดร้อยเหรอครับเนี่ย เกินไปหรือเปล่าโอ้โห เก้าพันเจ็ดร้อย นะ เราก็เพิ่งขึ้นดีหนึ่งแบบไม่ได้เล่นเลยนะ ไม่ค่อยได้เล่นเลยช่วงนี้เนี่ยนะปึ๊บนี่ทีมเรานะประมาณนี้ดูทีมตรงข้ามดิโอ้โหเปิดหม่งกระเปล่าเนี่ย ไปเลยละกันไม่ลีลานะครับ ไปเลยดีกว่า รอสักครู่ นานๆอยู่เดี๋ยวตัดไปตอนเริ่มแล้วกันเนาะ มาแล้วจะลงสนามนะครับดิสกาเดอะไฟโลเฟนเนาะมีเดอะบิสเกตรุ่นให้เห็นนะ David Villa ขอแบบผมจะบิดให้ดูทั้งเกมเลยนะเคเปล่าแบบได้ปุ๊บบิดได้ปุ๊บบิดเลยอะพอแบบจังหวะที่จะบิดบิดเลยนะ เหมือนบิด stream อะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ปะ ลาเฟลเรล ไปแล้วโอ้โหโลธามาเทอุสอะ เลียวเมสซี่อะ เรามินิโกเดี๋ยวลูมินิเก้ใจเย็นนะครับผม เดอะลอร์ดลีงไอชิกาเบลตัวปลอมมาเปล่าเนี่ยร่างนี้ตัวปลอมนะ ใจเย็นๆเฮีย ไป David Villa วี เค โอ้โห วี เค จัดอะดูนะว่าจะเป็นวีย่าหรือ วี เค นะครับผม ใครมี warp ก็ทิ้งไว้ข้างล่างได้นะครับใจเย็น ไปแล้วครับ David Villa เนอะทันหรือเปล่า เจอเนต้าว่ะ เรากลัวที่ไหนอุ้ย ใจเย็นๆเฮีย ไฟเลเฟเอ็ดการ์ดาวิด เบคเกนบาวเวอร์ ปั๊บ โอ้โหนิดหน่อยนิดหน่อย สวยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ใจเย็นนะค่อยๆตั้งเกม หัวเกมอยู่กับเราเลยตอนนี้เนี่ยสบายนะดูจากรูปทรงแล้วเริ่มเกมมาเนี่ย
Que ha hecho y sigue haciendo historia.
ใจเย็นไม่มีอะไรเลยดูจากทรงแล้วไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ
Sus logros y las cifras
ดูแค่รู้อะ
prácticamente en todas las temporadas.
พาเวลเนตโก้อะ เดี๋ยวหลอดตัวปลอมด้วยหลอดอะโอ้โห
De que solo él la
มาแล้วเลยเอาไปแล้วลำมินิโกเดี๋ยวลุงมินิเก้ลำหน้าเปล่าวะลำหน้าเปล่าโอ้ยจะปาดไปให้วีย่าแล้วอะนะ โอ้โหล้ำหน้าเฉยเลย ปีเตอร์ชไมเคิลเหรอเนี่ยเดี๋ยวโดนเป็นตุงอ่ะบอกแค่นี้แหละเจอวีย่าเข้าไปอ่ะ แล้วมัน return กลับมาได้ไงเกมก็แอบ buff นิดนึงอยู่แล้วเนาะเอามาขายใหม่อ่ะ ดูจังหวะโยนลูกนี้อือหือ David Villa โอ้โหโคตรสวย เดอะบิสเกตลูทโอ้โห มาแล้วครับ David Villa ลูกแรกอะครับ เดอะบิสเกตลูทอ่ะเนอะแบบนี้เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าลั่นไปหน่อยโอ้โห David Villa เนอะ อ่ะเดี๋ยวดูทีมตรงข้ามใหม่ดิดูทีมตรงข้ามใหม่หน่อย เออประมาณนี้นะขอดูชัดๆหน่อยดิโอ้โหใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่อันดับ เก้าพันเจ็ดร้อย อ่ะเนาะ ช่วงต้นซีซั่นด้วยอ่ะมา แต่คนเล่น rank เร็วมากเลยนะเล่น rank แบบไปไวมากเลย กูยังไม่ถึงไหนเลยไม่ได้เล่นเลยเนี่ย สวยเอ้ยใจเย็นๆลูกแรกมาแล้วผมเป้าหมายเราอ่ะคือแฮตทริกนะครับแฮตทริกเท่านั้น David Villa โรท่า เบคแฮมอ่ะโห โยนโอ้โหนึกว่ามีไอ้นี่ Phenomenal Pass ลืมอันนี้ Visionary Pass นะตัวนี้เนี่ย <laughs> นึกว่า Phenomenal Pass ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยกลัวกลัวนิดหน่อยนิดหน่อยโอ้โหเกือบแล้วอ่ะ นะเกือบโดนมิสซี่เดอะบิสเกตลูทอ่ะ แต่ยังไม่คมพอไง จะมาเที่ยวกับวิย่าเนาะ ใจเย็น บิดบิดสองเท้าด้วยวิย่า อีกลูกไป มาแล้ววิย่าอยู่ไหนวิย่า โยนไป วิย่าโอ้โหเนต้าเนต้าเดี๋ยวมันโดนนะเนี่ยโอ้โห วันนี้เขาเรียกคู่กัดหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วเนลเมสซี่ มันจะผ่านมาลดินี่เหรอโอ้โห เนี่ยมันจะผ่านมาลดินี่เหรอโอ้โหเจออย่างนี้เนี่ย เอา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 อย่างมีแวนดิกอีกโอ้โหหลายชั้นน่ะกำแพงเมืองจีนน่ะรู้จักเปล่า คอมมิวนิโก้อะ อะไรแวนดิกของจริงอยู่นี่ เฮ้ยเริ่มมาเนี่ยยังยังติดแวนดิกตลอดอะบอกแล้ว ยิงมาติดฟันไดอะโอ้โหไปไหนเนี่ยเขาถามไปไหน ไปเรื่อยเออมา เอาลามินิเก้ มาแล้วลูกนี้แหละจังหวะนี้โอ้โหมั่วไปหน่อย เป้าหมายคือแฮตทริกนะเป้าหมายคือแฮตทริก เบเคนบาวเออร์ ไปแล้ว David Villa โอ้โหวีเคจัดลูกนี้ ทีเด็ด จับเทิร์น บิสเกลูด โอ้ยดิซีดิสการเดอะไซเวนโชอ่ะไฟล์เฟนเดอะเฟลเฟียเนาะแบบนี้เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าลั่นไปหน่อยโอ้โหเป็นไงล่ะครับ ตึกตึกอ่ะชนคาแล้วเด้งลงอ่ะแบบเนี้ยมันสะเทือนไปถึงหัวใจเออนิดหน่อยของจริงหรือเปล่าล่ะครับเออ นิดหน่อยอ่ะนะ
En cuanto tomó la pelota,
โอ้โหโคตรมันอ่ะวีย่ามันอยู่นะเนี่ยเอาเรื่องไม่ค่อยได้เล่นนานอ่ะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูในไลฟ์สดนะกูแบบเดี๋ยวไปลั่นให้ดูต่อจากคลิปนี้เลยก็ไม่คิดว่าจะลั่นเหมือนกันด้วยวีย่าเนี่ยถือว่าแม่งของจริงอยู่นะใช้ได้อ่ะค่าพลังก็ดูดีอ่ะเนาะคมจัด โอเคเราก็นำก่อนสองลูกนะ นี่โอกาสเราก็ไม่เปลืองเลยด้วยโอ้โหตรงกรอบสองอ่ะเนาะเข้าเป็นสองลูกเลยอ่ะ ใช้ได้ รอลั่นในไลฟ์สดให้ดูแล้วกันวีย่าเนี่ย
Caminos de
ต่อจากคลิปนี้แหละ
tratar de ampliar la del partido cuanto antes
เอาใครลงดีวะ ไม่รู้จะเอาใครลงดีเนี่ยอาซา
o definir el resultado jugando con la desesperación del rival.
เมสซี่ดี วะ คิดหนักว่ะ
Las dos opciones tienen
ฮะเอาเบลดีกว่าไปจบทีเดียว <laughs> ตัวเพ่งเยอะเกินไม่รู้จะเล่นใครแล้ว โอ้โห ตัวเยอะชิบหาย สุดท้ายก็เล่นแต่เบล มา
Substitution on the field, number seven,
เดอะเบลลิงโก
Coming on the field,
อะไรเฮ้ย
number eleven.
ใจเย็นสวย
Substitution in progress.
ลาม อือเราเฟลแล้วไปแล้ว David Villa โอ้โหแม่งกระชากดีอยู่นะ อะไรเอ้ยนิดเดียวถ้าเกี่ยวได้นะไปบิดแล้วอ่ะ อืม บิดทั้งเกมมาบอกแล้ว มาเทอ่ะ อุ้ยเฮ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 ้ย เราไม่ได้โกโรบิเก้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นสาดไป บีเค สวยจัด วิยาโอ้โหเร็วอยู่นะเร็วใช้ได้ดูดิ ปุ๊บ บิสเกลุด โอ้โหเป็นไงล่ะครับบิดสามลูกเข้าสามลูกเกินไปหรือเปล่าวะดิวซีดิสกาเดอะไซเวนโชอ่ะไฟล์เฟนเดอะเฟลเฟียเนาะแบบนี้เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าลั่นไปหน่อยเกินไปหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยโอ้โหบิดสามลูกเข้าทั้งสามลูกเลยนะเนี่ยเล่นในแรงอ่ะเกินไปอ่ะเนาะนึกว่าเล่นกับบอทโอ้โห ไปแล้ววีย่าลูกสี่หรือเปล่าวีย่าลูกสี่หรือเปล่าบิดไปเลยโอ้ยบิดแม่งทั้งเกมอ่ะ กระฮึกกระเหิมอ่ะเนาะหนีหน่อย ซาร่าฟิลบลามอ่ะ เฮ้ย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  โอ้โหให้เขาบ้างเนาะถือว่าให้เขาบ้าง ให้เขาบ้าง มา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เรายังเดินหน้าได้ต่อใช่ปะล่ะหนีซอยไปฟิบลาม โยนไป มิเชลพลาตินี่ติดแบนดิกว่ะ มีต่อเรื่อยๆมีเห็นแน่นอนอ่ะถ้าตรงมาอย่างนี้นะ เดลอดเดลอด ชิงกับเบลเปล่าชิงกับเบลตัวปลอมตัวนี้เนี่ยเขารู้กันอยู่มันหมดยุคแล้ว ล่างอ่อนสุดแล้วเนี่ย ไปแล้วอุ้ยแล้ว ได้อยู่อุ้ยไปวิยาโอ้โหหลุดเดียว อุ้ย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  เออหลุด เดอะว่าทัดซัสปากนิดหน่อยดิวซี่กิสกายไซวินโชนะ เดอะว่าทัดซัดปากอ่ะโอ้โหเกินไปหรือเปล่า โคตรซีไมโซโซไมไซเดเกตไฮเฮียเนาะ รู้กันอยู่ ของจริง ชิงกาเบล สี่หนึ่งแล้วอ่ะเดินต่อเรื่อยๆไม่สนอ่ะ เอออันดับ เก้าพัน เนี่ยหืม เพิ่มไปแล้วอุ้ย สวย เบคเคนบาว เลี้ยวโยนไป The Lord of the Ring and ชิงกาเบล เดี๋ยวปาดนะเตรียมปาดนะ ปาดไปโอ้โหทำไมพรสอนใช้อ่ะเนาะไม่เป็นไรฟิบลาม เดอะบาร์มิงโกโอ้โห เป็นเอาไม่ต้องพาร์ทหรือเปล่าวะเมื่อกี้เนี่ย ไหว วิยา โอ้โหจะทำชิงซะหน่อยเนต้าเขาเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องก็โดนไปสี่หนึ่งอ่ะโดนอีกเนี่ยอือโอ้โห ได้อยู่โอ้ยเดอะบิสเกรุต โอ้โหเกินไปมันมาจากไหนผมยังงงอยู่เลยมันมาจากไหนเนี่ยอยู่ๆแท็กแบ็กมาเอาคืนน่ะเฮ้ยมันมาจากไหนเหรอครับเนี่ย David Villa เนี่ยเกินไป ห้าประตูต่อหนึ่งเหรอครับเกินไปหรือเปล่าโอ้โหมาจากคนเดียวห้าลูกเลยด้วยวิยายิงคนเดียวห้าลูกอ่ะเกินไป โอ้โห บิดเต็มระบบอ่ะ เดี๋ยวยิงธรรมดาบ้างดีกว่าเนาะเดี๋ยวบิดโชว์เยอะเดี๋ยวคนไปเปิดตามอ่ะตัวละครลับด้วยตัวนี้เนี่ย โยนไปเลยเอา first time ยิงไปไหนเนี่ยยิงเบาๆนะเว้ย volley ไม่ได้เหรอ เอ็ดก้า สวยเบเคน ลูกท้ายไปลูกท้ายไปมาแล้วโยนเน้นๆน่ะ แม่งคนดูถามเมื่อไหร่จะสอนโยนครับโอ้โหแม่ง นี่ก่อนเลยเออเป็นไงล่ะครับ This guy the sign will show and David Villa เนาะแบบนี้เขาเรียกว่าไงไม่เรียกอะไรทั้งนั้นแหละเขาเรียกว่าลั่นไปหน่อยแล้วเออลั่นไปมากอะแบบนี้เนี่ยลั่นไปมากเกินไปหกประตูต่อหนึ่งมาจากวีย่าคนเดียวอ่ะโอ้โหหกลูกอะเนาะวีย่าคนเดียวหกลูกมันเกินไปปะวะฮะสนั่นแรงดีหนึ่งอันดับ เก้าพันน่ะโอ้โห This guy sign will show จัดอะสัญญาณที่กำลังเฉิดฉายอะรู้กันอยู่รู้ดีหกหนึ่งอ่ะเห็นว่าเข้ากรอบหกเลยด้วยเข้ากรอบหกก็คือหกประตูเลยอ่ะโอ้โห เก้าจุดศูนย์อ่ะวีย่าเกินไปแล้วเราก็จะพูดได้เรื่อยๆเลยเนาะเพราะว่าเราทำได้ขนาดนี้เนี่ยจะพูดอะไรก็พูดไปเลยเนาะนิดหน่อยโอเค ไปประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ David Villa เห็นแล้วก็ไปเปิดตามกันได้นะ ของจริงเลยนะ ตัวนี้เนี่ย ประมาณนี้นะคลิปนี้ถ้าเกิดให้ผมมารีวิวหรือสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไฟล์เป็นเฟรฟี่ด้วยเจอกันคลิปหน้าให้ชมนะ ไปละบ๊ายบาย